สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเรื่องการใช้ Google Drive นะคะ เพราะว่ามันเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะคะสำหรับการใช้ Google Drive นะคะ เราก็จะสามารถเข้าตัวไหนก็ได้นะคะ เช่น Google Chrome Firefox แล้วก็ Internet Explorer นะคะ ตัวนี้นะคะ แต่มันก็วันนี้นะคะมันก็จะใช้ตัว Google Chrome นะคะเราก็เข้าไปหน้าอย่างหน้า Google เลยนะคะ เราก็เข้าไปสำหรับ Google Chrome นะคะ จะใช้เป็น Gmail นะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้สมัคร Gmail นะคะ ก็เข้าไปสมัคร Gmail ก่อนนะคะ แต่อันนี้มันล็อกอินไว้แล้วนะคะ ค่ะ เราก็จะเห็นรูปแบบตัวนี้นะคะ รูปแบบต่างๆของหน้า Google Drive นะคะ เอ่อ ถ้าใครยังไม่ได้ติดตั้งนะคะ เราก็เข้าไปที่ Drive นะคะ Drive เสร็จมันก็จะขึ้นคำให้เราติดต้องติดตั้งก่อนค่ะ ติดตั้งมันก็จะเข้าไปอยู่ในโปรแกรมนะคะ เข้าไป Connect ได้นะคะ จะติดตั้งก่อนนะคะ ถึงจะสามารถใช้งาน Google Drive ได้นะคะ ค่ะ ในที่นี้ก็จะมาให้ดูว่าการใช้งานเป็นยังไงนะคะ ค่ะ เราเข้าไปที่แอปนะคะ แอป แล้วก็ Drive นะคะ ค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาของ Drive ของเรานะคะอันดับแรกก็จะเป็นตัวนี้นะคะ My Drive ก็คือเป็น Drive ของฉันนะคะ คือหน้าหน้ารวมของมันทั้งหมดนะคะลองคลิกเข้าไปค่ะ ตัวนี้นะคะ อันนี้คือมันสร้างไฟล์ไปแล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปก็ Share with me ก็จะเป็นเอ่อใครก็ได้ที่สามารถเอาไฟล์ของเราก็ได้นะคะสำหรับที่เราแชร์แชร์ชื่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็น star นะคะ คือว่าถ้าเราติดดาวติดดาวให้กับงานนะคะ ก็จะสามารถหางานได้ง่ายขึ้นนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นถังขยะเป็นอะไรไปนะคะอื่นๆก็มี Office Line นะคะ All Item นะคะ ก็เป็นแบบนี้ไปนะคะค่ะ ก็เราก็ลองสร้าง สร้างโฟลเดอร์ดูนะคะ สำหรับเอ่อถ้าสร้างโฟลเดอร์นะคะ นี่ค่ะ สร้างโฟลเดอร์ก็คือ สร้างโฟลเดอร์ที่เราจะเก็บไฟล์งานไว้นะคะ เดี๋ยวมันจะสร้าง ไฟล์นะคะ นี้ไฟล์ก็คลิกนะคะมันก็จะขึ้นหน้า ตรงนี้นะคะ My Drive ของเราอันนี้ title ก็คือหัวข้อเรื่อง ของเรานะคะ ค่ะถ้ามีงานนะคะเราก็จะสามารถสมมติว่ามัน มีงานชิ้นนี้นะคะมันก็จะลากเข้าไป ค่ะนี่ค่ะงานเข้าไปเข้าไปดูนี่ค่ะงานของเราก็จะเก็บในงานวิจัยแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับเอ่อถ้าเรามีงานนะคะเราก็สามารถลองคลิกเข้าไปค่ะคลิกเข้าไปแล้วก็ ทำการแชร์นะคะตัว นะคะแชร์นี่ก็คือจะเป็น นี่คือเป็น เอ่อ หน้าเว็บของเรานะคะ ลิงก์นะคะลิงก์เว็บของเราเราก็จะแชร์ถ้าเรามีเพื่อนที่สามารถทำงานด้วยกันนะคะเราก็พิมพ์ เว็บเพื่อนนะคะ นี่นะคะเป็นรายชื่อเพื่อนที่เราแชร์ไปนะคะ อันนี้ เพื่อนของนี่นะคะ เราแชร์ไปนะคะ เราสามารถให้เขาแก้ได้หรือว่า อันนี้นะคะเราเรา ต้องตั้งค่าตรงนี้นะคะ ตั้งค่าสาธารณะหรือว่าแค่มหาวิทยาลัยหรือว่า สำหรับคนที่เราลิงก์ให้เท่านั้นนะคะสามารถดูได้นะคะ หรือว่า ตัวนี้นะคะแชร์วิด จะตั้งสาธารณะไปเลยนะคะ เราก็ เซ็นไปเลยนะคะส่งส่งเสร็จ เพื่อนก็จะสามารถมาดูงานแก้ไขงานเราได้ ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นการใช้ Google Drive แบบง่ายๆ ที่นำมาสอนในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ